สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจะเป็นในเรื่องของการตรวจ ISO เก้าพันหนึ่ง นะครับในส่วนของฝ่ายบริหารนะครับนะซึ่งวัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้ทาง auditor นะครับนะที่จะไปตรวจในเรื่องของฝ่ายบริหารตรวจ คิว เอ็ม อาร์ ตรวจท่านประธานนะครับนะได้ทราบได้รู้นะครับว่าในการตรวจฝ่ายบริหารของ เก้าพันหนึ่ง คุณจะต้องตรวจอะไรบ้างนะซึ่งอาจารย์เตรียมเอาไว้ ยี่สิบห้า ข้อนะครับ นะยี่สิบห้า ข้อนี้จะ cover หมดเลยตั้งแต่ข้อที่ สี่ ห้า หก เก้า และ สิบ นะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับซึ่งทั้งทั้งห้าข้อใหญ่นี้นะครับที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้เนาะมันก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารนะครับดังนั้นเรามาดูนะครับว่า ยี่สิบห้า ข้อที่จะต้องตรวจฝ่ายบริหารมีอะไรบ้างนะครับนะอาจารย์ได้ตั้งคำถามเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสวิปไปที่หน้าจอคอมนะครับเนาะเราจะได้ให้เราเห็นเลยครับว่าแต่ละข้อมีอะไรบ้างนะครับนะจะได้จดกันทันด้วยนะเพราะถ้าอาจารย์อธิบายไป โดยที่ไม่ได้มีไอ้ข้อกำหนดให้เราดูเนี่ยบางทีมันก็เยอะเกินไปเนาะฟังไม่ทันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู ที่คอมมันดีกว่านะครับโอเคครับ
ครับมาดูในส่วนของ ยี่สิบห้า คำถามนะครับที่เราจะใช้ตรวจในส่วนของฝ่ายบริหารนะครับนะในส่วนของ ISO เก้าพันหนึ่ง นะครับว่า มันมีคำถามอะไรบ้างนะครับ ซึ่งคำถาม ยี่สิบห้า คำถามนี้นะฮะคุณสามารถที่จะนำไปตรวจฝ่ายบริหารนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ครบทุกข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารนะครับ ในส่วนของ Management เนี่ยอาจารย์จะแบ่งเป็น สองชุดนะฮะชุดหนึ่งตรวจในเรื่องของฝ่ายบริหารเนาะตรวจ Management โดยตรง อีกชุดหนึ่งก็คือตรวจตัวแทนฝ่ายบริหารหรือตรวจ คิว เอ็ม อาร์ นั่นเองนะครับนะเอาชุดแรกก่อนเนาะ ยี่สิบห้า คำถามที่จะต้องตรวจฝ่ายบริหารมีอะไรบ้างมาดูกันครับ คำถามที่หนึ่งครับ ในเรื่องของการตั้ง Organize Purpose นะครับ อองค์กรต้องมีการกำหนดจุดประสงค์ขององค์กรนะครับ ในข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับสี่จุดหนึ่ง โทษทีนะครับ รูปอาจารย์บังอยู่นิดนึงออกลงมาให้เนาะในข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ตั้ง Purpose นะจุดประสงค์ขององค์กรนะครับ หรือบางองค์กรอาจจะตั้งเป็นวิสัยทัศน์นะครับ vision องค์กรนะครับนะะขอดูหน่อยครับว่ามีหรือเปล่านะครับ ข้อที่สองนะขอดูประเด็นภายในและภายนอกนะครับ internal and external issue นะครับ ซึ่งในบางองค์กรนะโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ SWOT analysis นะในการ ระบุประเด็นภายในและภายนอกนะหรือที่เราเรียกว่าปัจจัยภายในและภายนอกนะครับ SWOT จุดแข็ง จุดอ่อนโอกาสอุปสรรคนะครับนะขอดูประเด็นภายในและภายนอกที่เกี่ยวข้องนะหรือส่งผลต่อระบบบริหารคุณภาพนะครับอ่ะอันนี้สำคัญเลยนะฮะข้อนี้นะฮะปัจจัยภายในและภายนอกนะครับนะหลังจากนั้นครับข้อที่สามนะครับนะขอดูในเรื่องของ strategy objective นะครับหรือแผนกลยุทธ์นะฮะนะหรือแผนธุรกิจนะครับเป้าหมายเชิงธุรกิจนะหรือเป้าหมายเชิงกลยุทธ์นะครับที่สอดคล้องกับ SWOT นะครับนะในส่วนของแผนกลยุทธ์นะครับเราต้องดูด้วยว่าแผน กลยุทธ์องค์กรที่ฝ่ายบริหารกำหนดมานะครับมันสอดคล้องกับข้อมูลใน SWOT ที่เราวิเคราะห์หรือเปล่านะเพราะเราต้องนำข้อมูลปัจจัยภายในและภายนอกครับมากำหนดเป็นแผนเชิงกลยุทธ์หรือแผนธุรกิจนะครับดูนะครับว่าข้อมูลมันสอดคล้องกันไหมนะครับนะดังนั้นสามข้อแรกก็จะเป็นในส่วนของข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ คำถามข้อที่สี่ ขอดูการระบุและการติดตามข้อมูลความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับ Needs and expectation of interested party นะครับข้อที่ สี่จุดสอง นะครับดังนั้นข้อนี้คุณต้องดูนะฮะ ดู ตารางความต้องการและความคาดหวังนะครับว่าของแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีความต้องการและความคาดหวังอะไรกับองค์กรเราบ้างนะครับและขอดูผลการติดตามด้วยผลการประเมินด้วยครับว่านะครับความต้องการและความคาดหวังตรงนี้นะทางฝ่ายบริหารสามารถที่จะดำเนินการหรือสามารถที่จะเสิร์ฟให้กับทางกลุ่มต่างๆได้หรือเปล่านะครับนะอย่าขอดูแค่หัวข้ออย่างเดียวนะครับขอดูเรื่องของผลการประเมินด้วยนะครับนะ result มันด้วยนะครับ ข้อที่ห้านะครับขอดูการระบุขอบข่าย scope นะ scope scope ที่เราขอรับรองนะครับและขอบเขต boundary นะ boundary ก็คือสถานที่ตั้งนั่นเองครับนะสถานที่ตั้งของเราอาจจะมีโรงงานหนึ่งอยู่ชลบุรีโรงงานสองอยู่สระบุรีมี head office อยู่กรุงเทพนะครับสมมุตินะครับ รวมถึงรวมถึงนะฮะข้อยกเว้นของระบบบริหารคุณภาพไว้เป็นเอกสารนะนั่นนั่นคือคุณต้องขอดู scope ขอดู boundary แล้วก็ขอดูข้อยกเว้นนะครับนะซึ่งระบุไว้เป็นเอกสารซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในคู่มือคุณภาพนะครับนะขอดูด้วยนะครับขอบข่ายของเรานะครับซึ่งขอบข่ายนะครับก็ต้องระบุในเรื่องของตัวกระบวนการหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับนะอันนี้คือข้อที่ สี่จุดสาม นะครับคำถามข้อที่ห้า คำถามข้อที่หกนะครับในเรื่องของ ขอดูการระบุหรือการกำหนดกระบวนการที่จำเป็นนะครับนะรวมทั้งความเชื่อมโยงของกระบวนการเหล่านั้นนะครับซึ่งเราจะคุ้นกับคำว่า Business Process Map นะครับนะผังกระบวนการทางธุรกิจนะครับนะเริ่มตั้งแต่ลูกค้าให้ออเดอร์นะครับใครเป็นผู้รับออเดอร์นะครับส่งข้อมูลให้กับหน่วยงานไหนนะครับส่งต่อกันเป็นทอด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 นะครับจนถึงการอะไรฮะผลิต packing ตรวจสอบและส่งให้ลูกค้าเริ่มที่ลูกค้าจบที่ลูกค้านะครับ Business Process Map ผังกระบวนการทางธุรกิจนะครับเวลาเราตรวจนะเราต้องตรวจให้ดูคุณต้องดูนะครับว่ามันมีครบสาม process หรือเปล่ามันจะมี customer process Support Process แล้วก็ Management Process นะครับนะส่วนใหญ่แล้วผังกระบวนการทางธุรกิจนะครับ เราจะ ใส่ไว้ในคู่มือคุณภาพนะครับนะ นะครับทีนี้ในการดูผังกระบวนการนะครับ คุณต้องดูนะครับว่ามันสอดคล้องกับกระบวนการจริงหรือเปล่านะสอดคล้องกับการทำงานจริงไหมนะครับนะ นะครับว่าตั้งแต่ลูกค้าให้ออเดอร์มาจนถึงการส่งมอบนะมันผ่านกระบวนการอะไรบ้างเรามาเขียนตรงกันหรือเปล่านะครับ นี่คือคำถามข้อที่หกนะครับและคำถามข้อที่เจ็ดก็อยู่ในข้อเดียวกับข้อที่หกเหมือนกันครับก็คือข้อที่ สี่จุดสี่ นะครับ ในข้อที่ สี่จุดสี่ นะครับนอกจากระบุกระบวนการที่จำเป็นแล้วนะครับรวมถึงความเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับเราต้องระบุในเรื่องของ Input Output ของกระบวนการระบุในเรื่องของ อำนาจความรับผิดชอบระบุในเรื่องของทรัพยากรต่างๆระบุในเรื่องของขั้นตอนการทำงานนั่นนู่นนี่นะครับนะเราเรียกว่า process description นะครับรายละเอียดของกระบวนการนะซึ่งเราจะใช้รูปแบบการเขียนเป็น process approach นะโดยการใช้ผังเต่านะครับดังนั้นคำถามข้อที่เจ็ดขอดู process description by process approach นะครับหรือขอดู ขอดู ผังเต่านะของกระบวนการก็ได้ครับ turtle diagram นะหรือขอดูเรื่องของ process approach ก็ได้นะครับนะให้เรานึกถึงผังเต่าด้วยกันนะครับนะว่าในหนึ่ง process หนึ่งกระบวนการมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะมีใครบ้างมีมี what มี who นะมี how มีตัวชี้วัดนะมี input มี output นะครับนะดังนั้นหกกับเจ็ดเป็นข้อที่ สี่จุดสี่ นะครับ คำถามข้อที่แปดนะครับ ผู้บริหารมีความรับผิดชอบนะครับต่อประสิทธิผลของระบบบริหารคุณภาพนะครับทั้งในด้านนโยบายวัตถุประสงค์การติดตามผลการจัดสรรทรัพยากรการสื่อสารนะการประเมินความเสี่ยงการ ใช้ process approach นะรวมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมนะซึ่งมันจะพูดรวมอยู่ในข้อที่ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับห้าหนึ่งหนึ่งนะครับนะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็น commitment ของ leadership หรือฝ่ายบริหารนะครับมันจะเป็นหน้าที่โดยรวมๆทั้งหมดนะครับ นะก็ข้อนี้อาจจะให้ท่านอธิบายนะครับว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบอะไรบ้างนะเป็นไปตามข้อห้าหนึ่งหนึ่งหรือเปล่านะครับนะห้าหนึ่งหนึ่งเป็น commitment นะครับที่ เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารนะในส่วนของภายในองค์กรของเรานะครับส่วน ข้อที่เก้าครับนะข้อห้าหนึ่งสองผู้บริหารให้ความสำคัญต่อลูกค้าอย่างไรมุ่งเน้นประเด็นใดบ้างนะข้อนี้ก็คือข้อที่ห้าหนึ่งสองครับ customer focus นะครับนะซึ่งฝ่ายบริหารต้องโฟกัสที่ลูกค้าด้วยครับต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับส่งมอบผลิตภัณฑ์และการบริการต่างๆให้ตรงกับสเปคทันต่อความต้องการนะไม่มีผลต่อความเสี่ยงใดๆนะครับแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะครับนะดังนั้นก็ถามผู้บริหารนิดนึงครับว่า นะมีมีให้มีการให้ความสำคัญกับลูกค้าอย่างไรเนี่ยมุ่งเน้นประเด็นใดบ้างนะครับและเกิด ลูกค้าไม่พึงพอใจหรือไม่เป็นไปตามเงื่อนไขเนี่ยเรามีแนวทางมีการจัดการอะไรบ้างนะครับ นี่คือคำถามข้อที่เก้า คำถามข้อที่สิบนะครับขอดูในเรื่องของ quality policy นโยบายคุณภาพซึ่งต้องออกมาจากทางฝ่ายบริหารนะครับประเด็นคือนะครับในส่วนของนโยบายคุณภาพนะครับจะต้องสอดคล้องกับจุดประสงค์หรือวิสัยทัศน์องค์กรด้วยนะครับเนาะขอดู quality policy สอดคล้องกับจุดประสงค์หรือบริบทขององค์กรหรือไม่นั่นคือในส่วนของ purpose องค์กรหรือวิสัยทัศน์องค์กรที่คุณตั้งในข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับนั้นจะต้องสอดคล้องกับการตั้งนโยบายคุณภาพด้วยนะครับนี่คือคำถามข้อที่สิบคำถามข้อที่สิบเอ็ดครับ มีนโยบายแล้วก็ต้องมีการสื่อสารนโยบายนะครับนะ ขอดูหลักฐานการสื่อสารนโยบายคุณภาพนะครับทั้งพนักงานภายในและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ นะเก้าพันหนึ่งเวอร์ชันใหม่เราจะต้องสื่อสาร นโยบายคุณภาพนะครับให้กับภายนอกทราบด้วยนะให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องกับระบบบริหารคุณภาพของเรานะครับนะคำถามข้อที่สิบเอ็ดนะครับก็เป็นข้อที่ห้าสองสองนะครับอ่านี่ขอขอดูหลักฐานด้วยนะครับ คำถามข้อที่สิบสองนะครับมีการนะครับระบุบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบอย่างไรขอดูการระบุบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบนะครับซึ่งข้อนี้ก็คือนะ organization ขององค์กร นะครับและ job description ต่างๆนะครับนะซึ่งในส่วนของ organize มันจะบอกถึงเรื่องของนะเรื่องของไอ้หน้าที่เรื่องของการบังคับบัญชาต่างๆนะครับนะ แผนกนี้ใครเป็นหัวหน้าใครเป็นลูกน้องใครขึ้นตรงกับใครนั่นนู่นนี่นะครับและทุกตำแหน่งใน organize ต้องมีการระบุหน้าที่และความรับผิดชอบนั่นคือ job description เจ ดี นั่นเองนะครับนะดังนั้นคุณก็อาจจะสุ่ม เจ ดี ของบางตำแหน่งนะว่ามีการเขียนครบเขียนสอดคล้องกับหน้าที่หรือเปล่านะครับ ข้อที่สิบสามนะครับมีการระบุ มีการระบุผู้รับผิดชอบในการดูแลระบบบริหารคุณภาพเพื่อให้มั่นใจว่าระบบยังคงดำเนินการได้นะครับนะโอเคข้อนี้นะครับ ข้อนี้แต่เดิมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทาง คิว เอ็ม อาร์ ที่จะดูแลในเรื่องของ maintain ระบบดูแลในเรื่องของการตรวจติดตามภายในรับ audit จากทางซัพพลายเออร์อาจจะทางลูกค้าจากทาง auditor ภายนอกนะส่งเสริมในเรื่องของการปรับปรุงการมุ่งเน้นลูกค้าอะไรต่างๆนะครับนะรวมทั้งตัวชี้วัดต่างๆด้วยนะแต่เดิมเนี่ยเป็นหน้าที่ของทาง คิว เอ็ม อาร์ หรือตัวแทนฝ่ายบริหารนะครับแต่ว่าชั้นในเนี่ยเขาระบุนะครับว่าทางฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับจะต้องมอบหมายนะหน้าที่ต่างๆเหล่านี้นะครับอาจจะมีอาจจะมอบหมายให้หนึ่งท่านสองท่านสามท่านก็ได้นะแล้วแต่ว่าใครจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับนะซึ่งในข้อที่ห้าสิบสามมันจะมีข้อย่อย A จนถึงข้อ E นะครับ A B C D E นะห้า ห้าหน้าที่ห้าหน้าที่ย่อยนะครับนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็จะมอบหมายให้ คิว เอ็ม อาร์ ตัวแทนฝ่ายบริหารท่านเดิมนะครับเป็นผู้ดูแลดังนั้นขอดูนะครับขอดูหลักฐานนะครับด้วยด้วยว่า ในส่วนของข้อย่อย A ถึง E เมื่อกี้นะที่อาจารย์พูดถึงนะครับทางฝ่ายบริหารมอบหมายให้ท่านใดเป็นผู้ดูแลอาจจะขอดูเป็นประกาศแต่งตั้งก็ได้นะครับ นะโอเคนะครับข้อที่สิบสามมาครึ่งทางแล้ว ข้อที่ สิบสี่ ครับ ในเรื่องของ ความเสี่ยง ขอดูผลการประเมินความเสี่ยงและโอกาสนะครับนะซึ่งจะต้องครอบคลุมบริบทนะครับ ในข้อที่ สี่หนึ่ง นะทีนี้ถ้าจะครอบคลุมบริบทนะครับ บริบทถ้าเราใช้ในเรื่องของ จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคนะครับ นะดังนั้นในส่วนของจุดอ่อนกับอุปสรรคต้องดึงมาประเมินความเสี่ยงนะครับ ส่วน จุดแข็งกับโอกาสก็อาจจะเป็นโอกาสในการปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ ขอดูผลการประเมินความเสี่ยงและโอกาสนะครอบคลุมบริบทนะรวมถึงความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในข้อที่ สี่สิบสอง ด้วย และทุกกระบวนการ by process approach นั่นคือฮะผังกระบวนการทางธุรกิจเมื่อกี้นะครับในข้อที่ สี่สิบสี่ นะครับ process ต่างๆเนาะเราจะต้องมีการประเมินความเสี่ยงให้ครบด้วยนะครับ ดังนั้น สี่ input ที่จะต้องประเมินความเสี่ยงนะครับ นั่นคือจุดอ่อนอุปสรรคนะความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และ แต่ละ process แต่ละกระบวนการทำงานนะครับก็คือแผนกพวกเรานั่นเองนะครับนะจะต้องจัดมาประเมินนะครับ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราประเมินความเสี่ยงเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการมีมีเกณฑ์ในการประเมินเนาะมีเรื่องของผลกระทบ มีในเรื่องของไอ้ความถี่หรือโอกาสในการเกิดนะครับนะซึ่งเราก็จะแบ่งเป็นมีคะแนน weight ไว้ให้ใช่ไหมมีเลเวลหนึ่งถึงสี่บ้างหนึ่งถึงห้าบ้างนะครับนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นความเสี่ยงสูงกับสูงมาก เราจะกำหนดเป็น risk action แต่ถ้าเป็นความเสี่ยงปานกลางก็อาจจะเป็นนะครับพิจารณาเป็นโอกาสในการปรับปรุงนะครับ ดังนั้นคำถามข้อที่ สิบห้า นะครับ ขอดูแผนดำเนินการกับความเสี่ยงที่กำหนด เช่น ความเสี่ยงสูงนะครับ ขอดูหน่อยว่าคุณจะทำยังไง คุณจะมีการแก้ไข คุณจะมีการปรับปรุง หรือจะมีการป้องกันยังไงบ้างนะครับนะนะขอดูแผนดำเนินการกับความเสี่ยงที่กำหนด เช่นความเสี่ยงสูง หรือมาตรการตอบโต้นะครับ ก็คือ action plan นั่นเองนะครับนะดังนั้นผลที่ได้จากการประเมินในข้อที่ สิบสี่ ที่มันเป็น weak point นะครับ ความเสี่ยงสูงหรือสูงมากเนี่ย ขอดูแผนดำเนินการหน่อยนะว่าคุณระบุว่าจะต้องทำอะไรบ้าง และขอดู result ด้วย อย่าดูแต่แผนอย่างเดียวนะฮะ ดูผลมันด้วยนะครับ โอเค นะครับ ข้อที่ สิบห้า นะครับ ข้อที่ สิบหก นะครับ ขอดูการตั้งวัตถุประสงค์คุณภาพนะ quality objective และเป้าหมายหรือการตั้งตัวชี้วัดนั่นเองครับ เค พี ไอ นะ ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับนโยบายในข้อที่ ห้าสองหนึ่ง และสามารถวัดได้นะครับ นั่นคือในส่วนของ กรอบ policy เมื่อกี้นะครับ ที่เราตั้งขึ้นมาเนาะนะ กรอบของ policy เมื่อกี้นะครับ wording ใน policy คุณต้องนำมาตั้งเป็นตัวชี้วัดนะ ถ้า policy มีในเรื่องคุณภาพ มีเรื่องส่งมอบ มีในเรื่องของความพึงพอใจ มีเรื่องต่างๆเนาะ Wording เหล่านั้นครับมาตั้งเป็นตัวชี้วัดให้มันสอดคล้องกัน และวัดได้เป็นตัวเลขด้วยก็คือตั้งเป้าหมายเป็นตัวเลข จะเป็นจำนวนครั้งจะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆ แล้วแต่นะครับ รวมถึงกำหนดความถี่ให้มันด้วยนะครับ และข้อที่ สิบเจ็ด ก็จะต่อเนื่องจากข้อ สิบหก นะครับ เป้าหมายทางคุณภาพหรือ เค พี ไอ ที่คุณตั้งขึ้นมาครับ คุณต้องกำหนดเรื่องของ Action Plan เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับนะ ซึ่ง Action Plan นะฮะมันจะพูดในข้อที่ หกสองสอง นะครับ ทีนี้ ในส่วนของ Action Plan ในข้อ หกสองสอง นะครับ มันจะมีdetail เลยครับว่า คุณจะต้องทำอะไรบ้างทำเมื่อไหร่นะครับ ใครเป็นคนทำนะครับ ประเมินผลยังไงนะ อารมณ์แบบ what when where who why นะครับ ดังนั้นในส่วนของแผนสำหรับ เพื่อที่ Action Plan เพื่อที่จะให้ เค พี ไอ บรรลุผลนะครับ คุณต้องดูด้วยว่าเขียนสอดคล้องตามข้อ หกสองสอง หรือเปล่านะครับ มี who มี what นะครับ มี when นะ มี how แล้วก็มี evaluate นะครับไปดูแล้วกันประมาณนี้นะครับ ข้อที่ สิบแปด นะครับ เรื่องของ system change การเปลี่ยนแปลงของระบบการเปลี่ยนแปลงของระบบการจัดการของเราครับ ขอดูหลักฐานการวางแผนสำหรับการเปลี่ยนแปลงของระบบวงเล็บถ้ามีนะ อย่างเช่นนะครับในรอบปีที่ผ่านมาคุณมีการเพิ่มแผนกใหม่เข้ามา มีการตัดแผนกนะฮะทิ้งไปนะมีการยุบควบรวมนะครับ อย่างเช่นแต่เดิมเนี่ยมี planning กับมี production แยกกันนะแต่ฝ่ายบริหารมองว่าสองแผนกนี้น่าจะโคงานกันได้ก็จับมารวมเป็นแผนกเดียวกันสมมตินะฮะนะดังนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับระบบนะดังนั้นคุณต้องดูนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เรามี action ที่ทำอะไรบ้าง เช่น มีการ revise procedure revise แบบฟอร์มนะ revise ขั้นตอนการทำงานนะ revise organize revise job description ต่างๆนะ revise business process map นะก็คือนะต้องอัปเดตระบบให้มันทันสมัยนะตามการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นนะก็ขอดู หลักฐานการวางแผนนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะซึ่งหลักฐานการวางแผนตรงนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปของแบบฟอร์มก็ได้ เป็นในเรื่องของ minute meeting ก็ได้ครับ ที่บอกว่ามีการแก้ procedure มีการแก้ organize มีการนั่นนู่นนี่ว่าไปนะครับนะสิบแปดนะครับ system change ถ้ามีนะครับสิบเก้านะครับ เรื่องของ communicate การสื่อสาร ขอดูเอกสารกระบวนการสื่อสารทั้งภายในและภายนอกนะฮะนะซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเราก็จะทำเป็นตารางสื่อสาร สื่อสารภายในและสื่อสารภายนอก ทีนี้ตารางสื่อสารในข้อที่ สิบเก้า จะคล้ายๆกับ หัวข้อ หัวข้อนะฮะคล้ายๆกับ action plan ในข้อที่ สิบเจ็ด นั่นคือระบุนะครับว่า หัวข้อที่คุณจะสื่อสารสื่อสารเรื่องอะไรนะสื่อสารเรื่องอะไร ใครเป็นผู้สื่อ นะครับ จะสื่อเมื่อไหร่นะครับนะสื่อให้ใครทราบบ้างนะครับเออประมาณนี้นะครับ สื่อสารเรื่องอะไรนะครับ ใครเป็นผู้สื่อนะครับนะสื่อสารให้ใครทราบนะครับนะสื่อสารวิธีไหนนะครับนะประมาณนี้นะครับนะคุณก็ไปดูนะครับว่ากระบวนการสื่อสารภายในและภายนอกนะครับ หัวข้อมีครบตามที่อาจารย์พูดไว้หรือเปล่านะครับ อารมณ์แบบ what when where who why เหมือนกันนะครับ ไปดูด้วยนะครับ นะอย่าบอกแค่อย่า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 มีแค่หัวข้อ สื่อสารอย่างเดียวนะครับ ต้องมีด้วยครับสื่อใครเป็นคนสื่อสื่อเมื่อไหร่สื่ออย่างไรนะครับมันนู่นนี่ใครเป็นผู้รับสื่อโอเคนะ ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ มันจะสอดคล้องนะครับ กับข้อที่ สิบหก นะครับอ่านะครับ ขอดูผลประเมินวัตถุประสงค์คุณภาพนะ อย่าหลงประเด็นกับ สิบหก นะครับ สิบหก คือการตั้ง ตั้งตัวชี้วัดให้มันสอดคล้องกับนโยบาย ส่วน ยี่สิบ คือผลการประเมินนะที่เราบอกว่าเราตั้งขึ้นมา ประเมินทุกเดือนทุก สาม เดือนทุก หก เดือนนะดังนั้นข้อที่ ยี่สิบ ขอดูผลหน่อยนะผลประเมินวัตถุประสงค์คุณภาพ หรือผลประเมิน เค พี ไอ นะครับของที่เราตั้งขึ้นมาครับ ผลเป็นไงบ้างเนาะซึ่งข้อที่พูดถึงในเรื่องของการประเมินผล เค พี ไอ ครับก็คือข้อที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ขอดูผลประเมินด้วยครับว่า เค พี ไอ ของเรา เจ็ดแปด ตัวสมมตินะฮะที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยแต่ละตัวเป็นไงบ้าง ผลมันผ่านไม่ผ่านนะครับ ถ้าเจอผล เค พี ไอ ตัวใดตัวหนึ่งที่มันไม่ผ่านนะ out of target out of เอ่อหลุดจากเกณฑ์หลุดจากเป้าหมายนะครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือนะขอดูแผนหรือขอดูหลักฐานในการแก้ไขด้วย ข้อที่ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด กรณี เค พี ไอ ไม่ผ่านเกณฑ์ ขอดู action plan นะครับ หรือบางองค์กรก็จะใช้เป็นตัว คา ก็ได้นะครับ นะ เพื่อนะเพื่อทำการ analyze นะครับว่า เค พี ไอ ตัวนี้นะครับทำไมมันถึงตก มันเกิดอะไรขึ้น เราจะดำเนินการปรับปรุงแก้ไขยังไงนะครับ ดังนั้นข้อ ยี่สิบเอ็ด ขอดู เค พี ไอ กรณี เค พี ไอ ไม่ผ่านเกณฑ์ ขอดู action plan หรือหลักฐานในการแก้ไขด้วยนะครับ ก็คือเอ่อมันจะเป็นข้อที่ สิบจุดสอง นะครับ เรื่องของการดำเนินการแก้ไขนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสอง นะใกล้แล้วนะครับ นะหน้าที่สุดท้ายนะเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการทบทวนการบริหารนะครับ ที่เราจะคุ้นกับคำว่าการประชุม เอ็ม อาร์ Management Review เนาะซึ่งในส่วนของการทบทวนการบริหารนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสอง ขอดูแผนการทบทวนการบริหารก่อนนะฮะ Management Review Plan นะว่ามีการวางแผนเอาไว้กี่ครั้งต่อปีดูแผนเนาะ ข้อ ยี่สิบสาม ครับ ขอดูหลักฐานและบันทึกผลการทบทวนนะครับ ซึ่งไอหลักฐานหรือบันทึกผลการทบทวนนี้ก็จะมีครับว่าทบทวนวันไหนมี member ใครบ้างเป็นผู้ทบทวนและที่สำคัญครับ agenda ในการทบทวน หัวข้อในการทบทวนครับ จะต้องสอดคล้องตามข้อที่ เก้าสามสอง ครับ เก้าสามสอง นะดังนั้นคุณไปดูนะครับว่า เก้าสามสอง agenda ในการทบทวนนะมีเรื่องอะไรบ้างครับ มีอยู่ประมาณ สิบ ข้อนะครับ สิบ ข้อนิดๆนะครับนะ A B C D นะ A B C D E นะครับนะจะมีข้อย่อยด้วยนะครับ ก็ไปดูแล้วกันนะครับว่ามีอยู่ข้อไหนบ้างนะครับ ซึ่งประเด็นคือจะต้องครบตามข้อที่ เก้าสามสอง นะครับ และสุดท้ายข้อ ยี่สิบสี่ ครับ ผลการทบทวนที่ได้เมื่อกี้นะครับ ที่เรามีการรายงานนะว่าผล audit เป็นยังไง ผล เค พี ไอ เป็นยังไง ผลตรวจ product เป็นยังไงนั่นนู่นนี่นะครับ ขอดูหลักฐาน การ comment หรือ action ที่มาจากปากผู้บริหารนะครับ นะยี่สิบสี่ ขอดูหลักฐานการทบทวน Management Review ที่มี comment action นะ นะที่บอกว่าให้ข้อนี้ให้ไปปรับปรุง ข้อนี้ให้ไปแก้ไข ไปเพิ่มทรัพยากรนั่นนู่นนี่หรือข้อนี้เห็นด้วยเห็นชอบนะครับนะต้องมีหลักฐานการคอมเมนต์จากฝ่ายบริหารนะครับนะเป็นข้อที่เก้าสามสามนะครับก็คือหลักฐานการทบทวนนะครับว่าแต่ละข้อฝ่ายบริหารให้นโยบายหรือมองยังไงบ้างนะครับนะและสุดท้ายนะครับสุดท้ายข้อนี้อาจารย์ขอฝากเลยนะครับเรื่องของการปรับปรุงและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับนะเราจะมีเฉพาะการแก้ไขนะครับการปรับปรุงก็สำคัญขอดูหลักฐานการปรับปรุงและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับการปรับปรุงมันพูดในข้อที่ สิบจุดหนึ่ง ส่วนการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สิบจุดสาม นะครับการปรับปรุงนะฮะตัวแรกก่อนเนาะการปรับปรุงการปรับปรุงเช่นพวกกิจกรรมไคซงไคเซนต่างๆนะกิจกรรมไคเซนกิจกรรมเรื่องของ improvement เรื่องของ คิว ซี ซี นะครับเรื่องของห้าสองห้าสหรือลูกค้ามา audit นะครับแล้วก็ให้เราปรับปรุงนั่นนู่นนี่นะนี่คือถือว่าเป็นการปรับปรุงส่วนการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะฮะมันมีคำว่าต่อเนื่องเกิดขึ้นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องก็คือการปรับปรุงเรื่องเดิมเรื่องเดียวแต่สามารถปรับได้หลายๆครั้งหลายๆรอบนะที่เห็นชัดเจนคือนะการปรับปรุงในเรื่องของตัวชี้วัด เค พี ไอ นะสมมติปีที่หนึ่งคุณตั้งเป้าหมายของเสียอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองคุณลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปีที่สามคุณลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะนี่คือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องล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 งขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะลงลงลงเรื่อยๆไม่ใช่ลงขึ้นเรื่อยๆนะครับนะดังนั้น ข้อยี่สิบห้านะครับขอดูหลักฐานการปรับปรุงและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง นะต่อความเหมาะสมเพียงพอและมีผลของระบบ คิว เอ็ม เอส นะครับนะขอดูด้วยการปรับปรุงนะครับนะข้อนี้ก็เอาเอาตรงๆนะฮะข้อนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคือหมายความหมายความว่าไปตรวจแล้วไม่ค่อยมีหลักฐานในการปรับปรุงเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะปรับปรุงก็ต่อเมื่อลูกค้ามาตรวจ complain แล้วก็ให้เราแก้นั่นเองนะครับนะก็เอาเป็นว่าขอให้มันมีการปรับปรุงที่มาจากฝ่ายบริหารนะครับนะทั้งหมดคือยี่สิบห้าข้อที่เราจะใช้ตรวจฝ่ายบริหารนะครับข้อไหนไม่เคลียร์นะ นะไลน์มาถามอาจารย์หรือโทรมาถามอาจารย์ได้นะครับนะ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรมีอยู่ใน YouTube แล้วนะครับนะหรือจะคอมเมนต์มานะใต้คลิปก็ได้นะครับว่าเอ้ยข้อนี้มันเป็นยังไงนั่นนู่นนี่นะครับนะนี่คือ นะกระบวนการแรกของการตรวจ เก้าพันหนึ่ง นะครับในเรื่องของฝ่ายบริหารนะคำถามเยอะสุดนะครับนะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นของแผนกอื่นบ้างจะเป็นของ คิว เอ็ม อาร์ เป็นของฝ่ายขายเป็นของเอ่อวางแผนผลิตเป็นของ จัดซื้อ incoming สตง store production คิว ซี นะครับ calibration warehouse packing delivery นะครับหมดเลยนะ นะคลิปถัดไปนะครับก็ค่อยไปเรื่อยๆนะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับองค์กรที่กำลังจะมีการ audit ภายในการเร็วๆนี้นะครับนะก็นะครับคุณอาจจะนำคลิปของผมนะครับไปเปิดให้กับทีมงานดูก็ได้นะครับนะทีมงานที่จะเข้าไปตรวจฝ่ายบริหารนะดูว่าแต่ละข้อคืออะไรนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามคอมเมนต์อะไรๆก็นะเชิญนะครับนะทักมาได้เลยถามมาได้เลยนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับ การติดตามชมนะครับก็จะมีคลิปดีๆความรู้ดีๆนะเอาไว้ให้พวกเรานะได้ศึกษากันเป็นองค์ความรู้ที่โอเควันนี้อาจจะไม่ได้ใช้แต่อนาคตเมื่อมีปัญหาขึ้นมามาเปิดคลิปนี้มันจะช่วยคุณได้นะครับวันนี้อาจารย์ขออนุญาตลาก่อนนะครับพักก่อนนะตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้วันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ